สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ ช่องป.ธนพัฒน์ 2010 นะครับ วันนี้ มีลูกค้าโทรมาปรึกษาครับผม เรื่องช่วงล่างรถครับ BT50 Pro ครับ ลูกค้ายกมา 2 นิ้วครับ ลูกค้าบอกว่าใช้มาแล้วรู้สึกว่ามันแข็งกระด้างมากเลยนะครับ อยากให้จัดชุด Profender ชุดใหม่สักชุดหนึ่งครับ วันนี้พี่หนึ่งจัดให้เลยครับผม ชุด Profender Sub Tank นะครับ ปรับ 8 นะครับ ขับดีขับเนียนแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าใส่แล้วเป็นอย่างไรครับผม
Yeah, M61 doing the most.
BT50 Pro นะครับก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเป็น Profender นะครับ Profender ตัวนี้นะครับก็เป็น sub tank ปรับ 8 เหมือนกันครับ นะครับนี่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับผมสาย sub tank เรายึดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ การติดตั้งเนี่ยต้องบอกว่า Profender เนี่ยถ้าเป็นตัว sub tank เนี่ยต้องติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญนะครับเพราะไม่งั้นอาจจะเกิดการชำรุดเสียหายได้เวลาใช้งานนะครับนี่นะครับปรับง่ายครับก้มลงมาแล้วก็หมุนได้เลยครับนี่นะครับ นี่นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ครับ นี่นะครับ ก็ มีปัญหาเรื่องการใช้งานเนี่ยมาสอบถามเราได้นะครับที่ป.ธนพัฒน์ 2010 ครับปรับ 8 ระดับนะครับตัวนี้สามารถปรับนิ่มแข็งได้นะครับโช้คเป็นระบบ upside down นะครับ ขับนิ่มขับดีแน่นอนนะครับตอนนี้เราก็ปรับไว้อยู่ที่เบอร์ 4 นะฮะนี่นะฮะได้มาดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับตัว sub tank เรานี่นะครับสามารถปรับนิ่มแข็งได้นะครับ ก็สามารถเลือกความพอใจได้เลยนะครับตอนนี้เราจะใช้อยู่ที่เบอร์ 4 ก่อนนะครับให้ไปลอง feeling ดูนะครับว่านิ่มขับดีไหมนะครับซึ่งเวลาจะใช้งานนะครับเวลาจะปรับก็ไม่ยากนะครับเนี่ยหมุนอย่างนี้เลยครับ จะหมุนตามเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราใช้ที่เบอร์ 4 ก่อนนะครับให้ลูกค้าไปลองวิ่งนะครับ เวลาจะปรับเนี่ยก็ก้มนิดนึงนะฮะมาปรับได้เลยนะครับปรับง่ายครับของ Profender นะครับแล้วก็รับประกันให้นะครับ1 ปีนะครับ 20,000 กิโลครับก็มีอะไรก็มาปรึกษาเราได้ครับเดี๋ยวเราไปลอง feeling รถกันครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับกับเจ้า BT50 Pro คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าช่วงล่างที่ได้ไปเนี่ยนุ่มนวลขับสบายนะครับ แล้วก็ไม่ดิ้นไม่ล่อนนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับ โดยสเต็ปยก 2 นิ้วนะครับ พี่หนึ่งจัดให้ by ป.ธนพัฒน์นะครับ ถ้าอยากแต่งรถดีๆแบบนี้นะครับ ต้องนึกถึงเรานะครับ ป.ธนพัฒน์ 2010 นะครับ เรามีด้วยกัน 2 สาขานะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องรถนะครับ มาปรึกษาเราได้นะครับ ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ